พี่ๆหาดูหัวลากกันใช่ไหมต้องคันนี้เลยค่ะ แรงแน่นอนค่ะ เป็น HINO VICTOR ห้าร้อย สามร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ ปี หกสิบ นะคะ แรงมากๆเลยค่ะพี่นี่มาชมหน้าเขาก่อนก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นโฉมหน้าเดิมๆของเขาเลยนะคะ เป็น Vector ห้าร้อย แล้วนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ สามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับกันเลยทีเดียวค่ะ และแรงบิดสูงสุดของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อค่ะอ่าอันนี้เราจะมาดูส่วนด้านข้างกันนะคะ นี่นะคะ เป็นตัว สิบน็อตแล้วนะคะน็อตแน่นๆทุกตัวแน่นอนค่ะ รับแรงบิดได้ดีเลยนะคะ นี่เลยอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อค่ะไปนี่ก็จะเป็นภายในของตัว สามร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ยังสวยๆอยู่เนาะเบาะนะคะยังดีๆนะคะ แท้จากโรงงานเลยค่ะพี่ส่วนเพดานของเขานะคะ สะอาดเอี่ยมมากค่ะ ไม่มีรอยเติมค่ะพี่พี่จะเอาไปเติมวัดไหนก็ได้ค่ะพี่คะเพื่อความปังนะคะ มาดูตัวคอนโซลกันต่อค่ะนี่นะคะ ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะคะ มาถึงตัวนี้นะคะ สวยมากค่ะพี่แล้วก็สามารถวางแก้วได้สองแก้วนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของนะคะ แล้วก็ยังมีวิทยุอีกนะคะแอร์นะคะ เย็นฉ่ำๆเลยค่ะพี่อ่าคันนี้นะคะ เป็นเกียร์กระปุกค่ะมีทั้งหมด เก้า เกียร์เนาะอ่าเป็นแบบ overdrive นะคะทดพิเศษแบบแปด synchromesh ค่ะอ่ามาดูตัวพวงมาลัยกันต่อค่ะพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นลูกปืนหมุนวนรอบตัวค่ะอ่าอันนี้นะคะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเลยค่ะอ่าตัวไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองค่ะ ถือว่าน้อยมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับปี หกสิบ นะคะแจ่มๆเลยนะคะคันนี้ไมล์แค่ สามแสนห้าหมื่น เองอ่ามาดูตัวอื่นกันต่อค่ะคลัตช์ของเขานะคะ เป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวค่ะ เป็นระบบไฮดรอลิกนะคะ ส่วนเบรกของเขานะคะเป็น full air brake ค่ะ ส่งวงจรอิสระนะคะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เขามีระบบความปลอดภัยเพิ่มค่ะคันนี้คือ เอ บี เอส ค่ะพี่ป้องกันล้อล็อกนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ มีถุงลมนิรภัยไม่พอมี เอ บี เอส อีกค่ะ ที่นั่งของฝั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะลมนะคะ ปรับตามน้ำหนักของคนขับเลยค่ะทำให้แบบเออสบายนะคะ ไม่เมื่อยเวลาขับรถค่ะ ส่วนกระจกนะคะเป็น central lock ค่ะ กระจกไฟฟ้าเนาะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะพี่เดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างนอกกันต่อค่ะไปนี่นะคะพี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสี่จังหวะหกสูบค่ะพี่ค่ะอ่า overhead camshaft นะคะเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ และระบบจ่ายเชื้อเพลิงของเขานะคะ เป็นระบบ common rail ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะเขาเป็นมาตรฐานไอเสียยูโรสามด้วยค่ะพี่อ่านี่ก็จะเป็นถังน้ำมันของเขานะคะ ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะพี่บรรจุน้ำมันได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะหัวลากคันนี้ถือว่าแบบแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็บรรจุน้ำมันได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะเหมาะสำหรับการแบบไปใส่หางก้าหางหือเรียบอะได้เลยค่ะพี่แจ๋วๆแบบนี้นะคะ หนูเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าพี่คนไหนสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม ได้เลยนะคะ ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ถ้าพี่มาซื้อกับเราหน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานไปเลยค่ะ รถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นนะคะแล้วเจอกันค่ะ